ถูกแฟนคลับตามติดจนไม่มีพื้นที่ส่วนตัว เปิดบ้านเบลล่าราณีก่อนเข้าวงการ ยืนทั้งวันแลกเงิน 300 บาท เรื่องดราม่าจนได้เมื่อมีผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปนางเอกสาวเบลล่าราณีขณะรอขึ้นเครื่องที่สนามบิน เพื่อเดินทางไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา โดยในคลิปเบลล่าได้พูดคุยกับแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่ตามมาที่สนามบิน เนื่องจากเจ้าตัวตั้งใจแต่งตัวมาเนียนๆไม่อยากให้ใครรู้ แต่พอมีแฟนคลับเข้ามารุมถ่ายรูปทำให้โป๊ะจนคนในสนามบินหันมอง พร้อมกับถามแฟนคลับด้วยว่ารู้ไฟกันหมดเลยหรอ รู้ด้วยตัวเอง หรือพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวเป็นคนบอก ด้านแฟนคลับได้ตอบกลับกวนๆว่ารู้จักการนั่งสมาธิ นางเอกสาวจึงได้กวนกลับบอก ก่อนนั่งสมาธิต้องรักษาศีลห้าและห้ามโกหก ก่อนจะหัวเราะหยอกล้อกันสนุกสนาน แต่เมื่อมีการแชร์คลิปสู่สาธารณะทำเอาชาวเน็ตต่างพากันตำหนิแฟนคลับของเบลล่าว่าตามติดชีวิตเขาขนาดนี้เกินไปหรือเปล่า เขาเป็นดาราก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ฟังเบลล่าพูดแล้วรู้เลยว่าไม่ค่อยพอใจ แถมสายตาก็แสดงออกชัดว่าไม่โอเค ด้านแฟนคลับเบลล่าผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok โพสต์คลิปดังกล่าวได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านสตอรี่ใน TikTok ว่าสำหรับคนที่บอกว่าไม่ออกมาชี้แจงก็ไม่รู้จะชี้แจงอะไร เพราะมันเป็นเรื่องปกติของเบลล่ากับแฟนคลับ เราเป็นแบบนี้กันอยู่แล้ว แกล้งกันกวนกันเป็นปกติ และก็เป็นการอนุญาตให้แฟนคลับไปส่งและบินไปด้วยได้ ซึ่งเราก็บินไปพร้อมเบลล่า คือคนนอกไม่รู้ว่าพวกเราอยู่กันแบบนี้ อยู่กันเป็นครอบครัว ซึ่งคนนอกก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่รู้เรื่องราวของพวกเรา แต่ก็ตัดสินกันไปแล้ว งานนี้คงต้องรอนางเอกสาวคนสวยออกมาอธิบายด้วยตัวเองอีกครั้ง ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจริงๆนั้นเป็นอย่างไร ก่อนขึ้นเป็นนางเอกร้อยล้าน เบลล่าราณี สมัยทำงานร้านไอศครีมชื่อดังวอนออกมาทั่วโลกออนไลน์ ครอบครัวต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจไม่ดี เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต คนพ่อทำธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาก็ไม่ดี คุณแม่จากที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ชีวิตก็เริ่มลำบาก เบลล่าจึงได้ทำงานพิเศษตั้งแต่ม.4 เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟตามห้าง ยืนทั้งวัน 7-8 ชั่วโมง รู้สึกนับถือมาก คนที่ทำงานแบบนี้ทำให้รู้เลยว่าไม่ได้หามาง่ายๆ